วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 9 แล้ว เอ้ยวันที่ 10 แล้วหลังจากที่รถเราเสียเพราะรถเราเสียวันที่ 1 พอดี วันนี้ช่างเขารื้อเครื่องออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ผลสรุปว่า ลูกสูบ 4 ลูกเบรก อีกอย่างหนึ่งก็คือกล่อง EDU ที่ควบคุมปั๊มไฟฟ้าพัง พวก common rail เนี่ยมันจะมีกล่อง ECU ถูกไหมคุมหมดคุมรางหัวช่องหัวฉีดคุมนู่นคุมนี่คุมนั่นทั้งหมด แต่รถผมมันเป็น direct injection ก็จริง แต่มันเป็นตัวที่เป็นปั๊มไฟฟ้าครับ มันจะมีกล่องคุมปั๊มไฟฟ้าอยู่ และไอ้กล่องเวนเนี่ยคือชอบพัง มันร้อนมันอยู่ในจุดที่มันร้อนอ่ะเหมือนทำมายังไงก็ไม่รู้ทำมาอยู่ในจุดที่ร้อนแล้วก็พังนั่นแหละครับ กล่องปั๊มพัง สันนิษฐานว่าที่มันวิ่งติด3สูบมาตลอดเนี่ย ลูกมันอาจจะแบบว่าขูดปอกแล้วอ่ะ หมายถึงว่าลูกมันคอนแล้วอ่ะมันเลยทำให้ปอกเป็นรอยลูกสูบวิ่งขึ้นลงแบบว่าไม่นิ่งอ่ะ แล้วก็บวกกับปั๊มพัง มันก็เลยกินน้ำมันเว้ยเพราะมันจ่ายแค่3สูบน้ำมันที่เหลือก็คือแบบจ่ายทิ้งอ่ะ ก็ว่าทำไมท่อรถเหม็นจังเลยแบบเหม็นเหม็นออกมาเป็นน้ำมันเลยอ่ะนั่นแหละครับ อันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยที่เครื่องพัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคลัตช์หมดนะครับ ก็เลยจัดการเปลี่ยนเลย เดี๋ยวไปดูหน้างานกันว่ารถมันเป็นยังไงเป็นอะไรบ้างไปเห็นภาพจริงๆเลย แต่จริงๆแล้วช่างก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูเรียบร้อยแล้วแหละว่าอะไรมันเสียอะไรมันพังบ้าง เราย้ายมาทำดีเซลกันบ้าง <laughs> ไอตัวกล่อง EDU กล่องคุมปั๊มเนี่ยมันหายากมาก ถ้าเกิดจะหามันก็ต้องไปดอยจากรถสเปคออสเตรเลียมากล่องมือสองเนี่ยแพงมาก 7,000 ถึง 8,000 นะกล่องใบเดียวอ่ะไอกล่องคุมปั๊มโง่ๆกล่องเล็กๆอ่ะแล้วซึ่งเอามาใช้ไม่รู้แม่งจะพังอีกหรือเปล่า ค่าตัวในการแปลงปั๊มจากปั๊มไฟฟ้าเป็นปั๊มสายนะ ค่าตัวมันก็จะคูณ 2 ขึ้นไปอีก จากราคากล่อง 6-7 พันคูณ 2 ขึ้นไปก็คิดกันเอาเองนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาของได้หรือเปล่า ตอนนี้รถติดมากเลยครับ จะ6 โมงแล้วครับ <laughs> เรากำลังเข้าไปอู่กันไปเห็นจะๆเลย เอาจริงๆถ้าเกิดอู่พี่เจอยู่ใกล้แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยแหละ
อาจจะไปทุกวัน
ไปจนช่างเบื่อทำเองเลยไหมมึงอะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอดู
One hour later.
รถเราไปไหนวะ นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ แล้วทำไมไม่ได้ขึ้นหอยหอยอ่ะ
เธอลงได้วะถังขยะไปจอดนู่นดีกว่า
ลงได้ตรงนี้ไง
ไม่เอาไปจอดนู่นดีกว่า
นี่แหละลูกชายเธอออกตามผมมาต้นแล้วน่ะ
ถึงอู่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปแต่ไม่รู้ช่างอยู่อู่ป่ะนะ
ช่างอยู่นั่นไงช่างอยู่ ใส่เห็นเขาอยู่เขาจะเห็นเขาอยู่ข้างถนนเมื่อกี้
เอาเหรอ ช่างสวัสดีครับ
คือตอนนี้
ดูกัน
มันไอที่พังมันจะโดนเอาออกมาแล้วใช่ไหม
นี่ไงออกมาหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็คืออันนี้คืออุปกรณ์ส่วนควบทั้งหมด อันนี้ก็คือหม้อน้ำอะไรพวกเนี้ย
อืม
พร้อมยัง พร้อมยัง
มันจะเป็นยังไง
แทนแทนแทน
โอ้
อุ้ยเครื่องไม่อยู่แล้ว
ย นี่ไล่เบาของแท้เลย
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหตอนนี้เครื่องไม่อยู่แล้วครับ นี่ สรุปสั้นๆนะครับรถเราลูกละลายแล้วก็มีปั๊ม คุมหัวฉีดอะปั๊มไฟฟ้าพังกล่องอะกล่องพัง แล้วก็คลัตช์หมด
จะดูมันได้หนักเท่าไหร่ อ้าวแล้วไอ้พวกที่ช่างถ่ายส่งมาอยู่ไหนอะอยู่ในร้านเหรอ
อ๋อน่าอยู่ในร้าน The Bluetooth ช่วย
1 hour later.
แต่สรุปว่าลูก ไปแล้วครับหนึ่งลูก <laughs> ทุกอย่างยังดีอยู่นะแม่งโคตรถึกอ่ะนี่ก็กล่องหนึ่งใบนะครับกล่องเสีย นี่ไง ลายเลย ลูกสูบละไอปอกลายเลยดูดิ
อ๋อ
ปอกลายเลยนี่
อ๋ออันนี้คือปอก
ใช่ใช่ใช่ ส่วนนี้น่าจะเป็นฝามันนั่นแหละ8 วาล์วใช่นี่อันนี้ก็เป็นฝานะครับ ฝาก็ยังโอเคอยู่ อันนี้ข้อ ไหม้เลยนี่หว่า เนี่ยเป็นรอย
2,000 years later.
ตอนนี้เราก็เอากล่องกลับนะครับนี่กล่องซิ่งกล่องซิ่ง ซิ่งก็ผีละ
วันนี้เรากลับคันไหนเรากลับคันนี้ป่ะเนี่ย
ใช่เดี๋ยววันนี้เรากลับคันนี้เลย นี่เดี๋ยวเรากลับคันนี้เลยเนี่ยดูดิ ประกอบแป๊บเดียว ก็รวมๆแล้ว เทอร์โบนะครับเทอร์โบก็ใบก่อนแล้วแต่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ อะไรที่มันยังสามารถใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้มันคือรถใช้งานจริงๆส่วนลูกสูบโดนแน่ๆแล้วก็ปอกสูบโดนแน่ๆแต่ไม่แน่ใจว่าจะโดนทั้งหมด4ปอกเลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันส่วนชาร์ปเนี่ยชาร์ปก็เริ่มลาย นิดหน่อยแล้วช่างเขาบอก ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับเดี๋ยวจะเข้ามาอัปเดตเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆหลายๆคนถามว่าทำไมไม่ถ่ายให้ชัดกว่านี้ทำไมไม่ ถ่ายกว้างๆเห็นหน้าช่างคือ เราขออนุญาตเขามาถ่ายก็จริงแต่ไม่แน่ใจว่าเขา
อยากจะออกสื่อมากแค่ไหน
จะโอเคหรือเปล่าอยากจะออกสื่อมากแค่ไหนเท่านั้นเองวันนี้ผมก็เอานี่กลับบ้านครับกล่อง
ที่ระทึก
ใช่ โคตรเท่โคตรแรงโคตรอันตรายดำปีเลย <laughs> ไปกลับบ้านกัน โอเค วันนี้เราก็มาอู่กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ช่างโทรมาบอกว่าเสื้อสูบแตกเราก็รีบเข้ามา สรุป ต้องเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ครับ แต่โชคดีที่ว่าอะไหล่ของเครื่องยนต์กระบะเราเนี่ยมันไม่แพงมาก เสื้อสูบก็ตกอยู่ประมาณตัวละ 6,000 เอง เฉพาะเสื้อสูบนะ ไม่รวมฝาไม่รวมแข้งไม่รวมอุปกรณ์ข้างใน ก็ประมาณนี้เท่าที่แจ้งเพิ่มเติมมา คือช่างเขาบอกว่าตอนที่เขาจะประกอบเนี่ย เขาอัดปลอกสูบอันเก่าของเราทิ้งไปแล้ว แล้วเขากำลังจะใส่ปลอกสูบใหม่ลงไป เขาไปเห็นรอยแตกที่เสื้อสูบครับ มันเป็นรอยแบบรอยแตกเลยอะ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคร่าวๆอันนี้ผมคิดเองนะ ที่สูบสี่เรามันปอกเป็นรอยอะ่ะ อาจจะเกิดมาจากเสื้อเนี่ยมันแตก เพราะว่าเสื้อมันเบี้ยวด้วยนะ พอเสื้อเบี้ยวอ่ะ เวลาลูกวิ่งขึ้นลงอ่ะ มันไม่เป็นทรงกระบอกแล้วไง มันจะแบบบิดนิดนึงอ่ะ มันก็กลายเป็นว่าแหวนลูกสูบเนี่ย มันก็กิน ข้างปอกไปเรื่อยๆ เลยทำให้ปอกเป็นรอย ตอนนี้เราก็มาถึงอู่แล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูกัน จริง ๆ แล้วว่า หน้าตาเป็นไงที่มันแตก ไป โชคดีนะช่างอยู่อู่นี้
เออ จะเอาเป็นรองตัวหน่อย
อ่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในอู่กันครับ รถเราก็ยังจอดอยู่ตรงนี้นะครับในสุดเลย
นี่เข้าไปในกว่าเดิม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปหาช่างก่อน ช่างสวัสดีครับ เดี๋ยวดูรอยแตกที่เสื้อหน่อยช่าง อยู่นู่นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพามาดูเสื้อสูบที่แตกนะครับ โหมหากาพย์มากบอกเลย นี่นะครับ อันนี้คือเครื่องคอม มันเร็ว แต่เราลองถามราคาวางแล้วนะครับ ตัวมันประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ไม่ใช่ 4-5 หมื่นอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะครับ 4-5 หมื่นก็คือเครื่องมันจะใช้เป็นรถแข่งได้อย่างเดียว แต่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบพวกมีเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะแสนกว่าบาทนะครับแบบรวมวางอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครมีงบก็ คอมเร็วก็ดีครับดีกว่าพวกไดเรกเยอะแรงกว่าด้วย นี่เดี๋ยวช่างเขาจะพลิกให้ดูนะครับว่าเสื้อมันแตกไง สูบสิ อ๋อนี่ครับโอ้โห เอาเรื่องว่ะแล้วมันสูบสี่ด้วยนะ
สูบสีสูบไม่ปอกเลยเนี่ยรีปอกออกถึงเจอ
อืม อ๋อเนี่ยรอยไหม้ใช่ไหมหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ในรอยแถว
อ๋อ
แตกออก
ตอนนี้เสื้อใหม่มาแล้วนะครับไวมากรหัสเครื่อง 4JH1 นะครับเพราะว่าของเก่ามันคือ 4JH1 เป็น Direct 3,000 นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเนี่ยเราเข้ามาอัปเดตให้ดู
วันเสาร์ได้ขับแน่
ครับ
วันเสาร์
ช่างบอกว่าวันเสาร์ได้ขับแน่นอนนะครับ <laughs> วันนี้จริงๆแล้วเรามีนัดรับรถกันกับช่างนะครับเพราะว่าช่างเขาบอกว่าประมาณวันเสาร์เย็นๆเนี่ยเสร็จแล้ว
อืม
วันเสาร์ก็คือวันนี้เอง วันนี้แหละเกิดการคลาดเคลื่อนครับกะว่าจะไปรับรถวันจันทร์แทนละ
มันเกิดอะไรขึ้น
คือรถอ่ะช่างเขาบอกมันเสร็จแล้วแหละ คราวนี้เขาออกไปลองแล้วเหมือนมีน้ำมันดีเซลหยดน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะเขาก็เลยหาสาเหตุแล้วก็แก้ไข ตอนนี้ก็ ยังไม่เสร็จ
คือเขายังไม่โทรมาเลย
ยังไม่โทรมาเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวแก้เสร็จปุ๊บเขาจะโทรมาบอกเพราะตอนแรกอ่ะนัดกันไว้วันนี้ว่าจะไปรับรถ
6 โมงใช่ไหมเขาโทรมากี่โมง
ใช่ เขาโทรมาตอนประมาณเกือบๆ6 โมงอ่ะบอกว่าเมื่อกี้เอารถออกไปลองแล้วนะแต่ว่าน้ำมันเชื้อเพลิงมันรั่ว เดี๋ยวขอหาสาเหตุก่อน ก็ตามนั้นนะสรุปก็ วันนี้ก็แผนล่ม ไป
อืม
รับรถวันจันทร์แทนแล้วกันแจ๊สเราแป๊บเดียวเองเนาะ
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวเสร็จเต็มที่ก็อาทิตย์กว่าแค่นั้นแหละ
อาทิตย์กว่าเลยเหรอในความรู้สึกทรายเหมือนไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำ
รถเราพังตั้งแต่วันที่1ใช่ไหมวันนี้ปาไปวันที่20แล้วทั้งหมด20วันละเกือบเดือนละก็ประมาณนี้ เดี๋ยวติดตามกันต่อวันไปเอารถวันจันทร์
อืม อืม
คลิปนี้มีทั้งหมด3 EP นะเดี๋ยวไปรอดูวันรับรถแล้วกัน
จริงเปล่า อืม
นี่ก็ดูไอ้อ้วนนี่ไปก่อน อ้วนโตเย ดูไข่ดูไข่ดูไข่ เฮ้ยเห็นแล้ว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 เอ้ยอารมณ์กระจอยแล้ว อารมณ์กระจอยแล้วเธอ
ชี้ฝากช่องเลยลูก
ชี้ฝากช่องหน่อย
กดไลค์กดแชร์เอาใช้งั้นจี้ยิ้มว่ากักด้วยปล่อยที่กักเลยอ่ะไม่กดอ่ะ
อ้วนเอ้ยอ้วนเป็นหนอกแล้ววันหนึ่งกินข้าวละกะมัง มื้อละกะมัง
มันรู้แล้วนะว่าเธอนินทามันอ่ะ
โถ่เอ้ย ตัดไข่ทิ้งนี่ไหมระวังนะหันลงน้ำนะ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับช่างทักแชทมาบอกว่า รถผมเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับส่งคลิปมาด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ลืมบอกไปวันนี้เป็นคืนวันเสาร์นะครับ จริงๆแล้วแผนเราคือต้องรับรถวันนี้นะครับ ก็คือวันเสาร์แต่รถเราเนี่ยมันติดปัญหาครับ ช่างบอกว่าวันนี้ประกอบอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว แล้วเขาเอาออกไปลองเผอิญว่าน้ำมันโซล่าเนี่ยครับหรือว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยครับมันรั่วช่างก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งมารับ เดี๋ยวขอหาสาเหตุก่อน เราจะไปรับรถกันวันไหน เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นเช้าวันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์ หรือไม่ก็วันจันทร์เลย ตอนนี้รอช่างสรุปราคาส่งมาอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อวันรับรถเลยนะครับ